สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับสู่วังนาคีครับผม มาชมพ่อปู่แม่ย่าเช่นเคยครับผมมื้อวานก็มามื้อนี้ก็มาครับ มื้อนี้ก็เป็นพิเศษแน่มาครับ แม่ย่ามุณีนพรัตน์ครับผมบันทึก2/1กับ2/2ครับพี่น้อง ครับคงจะจำกันได้เนาะครับเนาะแม่ย่ามุณีนพรัตน์ครับผม ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นนี่คือสายบุญจากกาฬสินธุ์ครับ มาแต่งองค์ทรงเครื่องให้แม่ย่าพ่อปู่แต่งสวยครับพี่น้องครับผม
99ค่ะ
99อ๋อจ้ะ
มื้อนี้เอาหมากเอาพลู
มันเป็นเลือดตายเสือกมันขาด
เสือกมันขาด
สวัสดีครับ คุณมุนีนพรัตน์ <laughs> สวัสดีรอบสอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีกันเส้นหนึ่งแล้วมาสวัสดีกันรอบสองแล้วเอ๊ยยังไง
แล้วอึ้งมากแล้วบ่ปากเลย
อึ้งอึ้งเออเริ่มสิแล้วละ
แล้วบ่เว้ากับไผ
เออเริ่มสิอินแล้ว
เริ่มสิอินแล้ว
ในขณะเวลานี้ก็กำลังรอเรือครับผมมาจากเกาะกลางน้ำของแม่ย่าเนาะครับเนาะไปส่งนักท่องเที่ยวอยู่ครับผมก็เลยยืนรอกันครับผมรอเรือมารับครับ บุญผลาก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมกดถูกใจ Subscribe หรือว่ากระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องครับผมครับ มีอะไรดีๆผมก็จะมาพาพ่อแม่พี่น้องมาเมืองน้ำกันครับผม ติดตามชมไปน้ำกันเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม
เป็นอะไร
นาคีเลยแป้งนาคีเลย นาคี
อยู่มันหนัก เอาปูเก่ามาใส่
หนักกว่ากันบ่คะ
แม่นอันนี้มันหนักครับ ถ้าพยายามไม่หนักอันนั้นอยู่ใช่ไหมเอาปืนจอนี้
ลองที่ถูกนาคีมีพ่อเราอยู่นู่น
หรือบ่อาจจะต้องฝากที่ให้พี่ผู้ชายปัญหาปืนเก่าปืนเก่าความนะครับหรือบอกกับเป็นลักซี่นี่อย่างนะครับมาติดไว้เพอมันหนักกว่ากันเราเหมือนอันเก่าเพิ่นใส่หยังก็บ่รู้เหนียวๆครับ
ไม่เฮ็ดมากกับเล็บอะค่ะที่ติดเล็บ
อ๋อ
ที่เป็นพลาสติกนะคะ
ครับ
ติดให้ได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะปลดให้น้องปลดลงก่อน ยามมันตุ้มหูนะครับผม
รุดระบอก
แม่นครับ มันบ่ค่อยมันเป็นแบบมัน
จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดให้ใหม่
ครับมันบ่แข็งโต เดี๋ยวฝากพี่ไว้หน่อย
ครับพี่เพิ่นยิ่งปืนกาวไว้ก็คือยิ่งเห็ดเป็นตุ่มพลาสติกไว้เพื่อเปลี่ยนรอบน้ำยังมีหม่องกาวนะครับ
แม่นเนาะ
แม่นครับ
จ้า แม่นค่ะ มาแต่ไสเนาะค่ะเนาะ
มาตะเกาะค่ะ
เอ้าคือรู้จักเจ๊จินดา
บ่เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้วบาดนี้
อืมตัวจริงเสียงจริง
แม่น
เจ้าเจ๊กินดา
แม่น
อืมครับ
ข้อหวย
แม่นค่ะ
ตัวไหนเป็น
แม่จะใช่เลย
เอามาสิได้ซอยเราจะไปก่อนสิได้ไป
จะคือสิมาเว้าถือใจแท้
คอยเห็นเขาลงเพจเขาลง YouTube เขาเห็นเจ้าอยู่
แม่นค่ะ
คอย
นี่เลย
หวย
เมื่อวานนี่ข่อยย่าอยากเที่ยวหมากน้ำข่อยมื้อนี่ข่อยมาส่งหมากหมากงามื้ออื่นข่อยสิรับทรัพย์
เออ
แม่นค่ะ
เจ้ามักตัวใด
ข่อยมักสองเก้า ข่อยซื้อแล้ว แต่มันก็เป็นรางวัลที่ มันก็มีรางวัลอยู่
บ่เดี๋ยวเขาว่าเงิน
ตัวไหนก็ได้ขันยาเฮาให้แล้วก็ดึงไปเลย
เดี๋ยวอันถ้าไป YouTube นี่ได้ตัวใดก็ถาม ของแม่น่ะ
แม่หาดีละ
08
เอาตัวใดเอามาโลดอันที่ถือก็ถือบอกเออมา
โซกๆสี่ใบ
สองสอง
เอาเด้อ
สองเออเอาสองได้บ่
เอาแม่
เราเขาเอาสอง
เอาเลือกที่ใบเอาเลือก
แม่เอา
เลขนาบ่ขึ้นเลย
เออเลขหนาบ่คือบ่เอาบ่เอา
โซกๆมันๆลำๆรวยๆให้ได้โชคได้ทรัพย์
เจ้าอยู่บ้านใด
ขออยู่บ้านโชคอำนวย มาเอาโชคคักๆเจ้าก็ได้ แม่น
เอาโซ่น้ำเจ้าเจ้าอยู่บ้านโซ่
แม่น
เจ้าเขา ว่ากดติดตามตลอดเด้อนี่
จ้า เมื่อวานนี่ย่าพาข่อยอัน หัวบ่ติด มื้อย่าอยากเที่ยวหมากน้ำข่อยมื้อนี้ข่อยมาส่งหมากย่ามื้ออื่นข่อยสิรับทรัพย์ แม่น
จะมักสองเก้าหัวติ
ข่อยก็ซื้อแล้ว ข่อยก็เชื่อย่าเนาะข่อยก็เอากับย่า คนบอกอยู่อุดรเนาะคนหมุนอยู่บางกอกคุณน่ะ
เออ
โอ้ พิจารณาซ่อมเบิ่งเอาถือหมากย่าข่อยก็เนี่ย
เออไม่เป็น
1 2 3 4 5 6โศกๆมันๆรวยๆ
โอเค
เฮงๆนะ
เจ้าคิดว่าโอ้ผู้ติดตาม
ข่อยไปเฮ็ด
เดินทางมาแต่ไสครับ
อันมาแต่อันนั้นกรุงเทพมาแต่เมืองทองพุ่นล่ะมาเกี่ยวเขาในบ้านอยู่บ้านดงแสนสุขเนี่ย
อ๋อครับ
เออเจ้าข่อย
เจ้าไปเกี่ยวเขาซะข่อยในเด้อข่อยบ่อื่นข่อยรับทรัพย์บ่อื้อข่อยเกี่ยว
เออข่อยมาเกี่ยวเขาห้องกันแล้ว
เอาคือดีเด้ไปอยู่เมืองทองมันเป็นจังไดเมืองทอง
เมืองทองธานีอยู่เมืองทอง
อ๋อครับ
อยู่เมืองทองธานีอยู่แจ้งวัฒนา35
มันก็เป็นตาท่องหลายแต่สันนี่คือว่า
ทองหลายตัวอยู่หันมี
ครับ
แต่ว่า
ท้องมาเอาโซ่
มาเอาโศกอยู่ผีเมืองทอง
กับคนบ้านโชคอำนวย
เออคือกันเลยทองกับโศก
เจ้าบ่น่าลงนะเจ้าน่าสิทาข่อยได้ข่อยสิไปอีกอยู่เนี่ยเจ้าสิไปน้ำข่อยอีกบ่
ข่อยสิเฝ้าเมีย
ที่อีกค่าน้ำมันเราบ่อึดเลยฮะจะบ่ย้อนเจ้าน่ะข่อยมาใหม่นี่ย่าอย่าเที่ยวมาน้ำข่อย
โชค ที่มันไปทางเส้นไหน
ว่าเราก็มาได้แล้วนี่ว่า
เมื่อวานนี่ก็มา
ทางเส้นไหนบ้านโชค
อันน้องเม็กร้อยบิ๊กซีไปจักหน่อย
โอ้ยน้องเมฆพุ่นน่ะ
จ้าๆแม่น
เจ้าก็มาหอดไว้อยู่เนาะ
โอ้ยอย่าว่าน้องเมฆมันไก่มันดุงนี่
บ้านดุงนี่แหละ
เบกซี่มันดุงนี่
จ้า
เออ
อันนั้นมือพี่น้องนะป้า
ครับ
นี่มานี่แม่น
แม่นครับ
เจ้าได้พาโดนเติมแน่มือนี่ย่าที่เกี่ยวมาให้ข่อยนะไปเด้อยาเด้อบ้านนี้มาคู่มาหอดแล้วมาเอาโซกคักๆ
เบอร์อะไรขั้นนี่เบอร์สี่ขั้นเก่าเนาะ
แม่น
มากินนางอันค่า
มา
แม่นเบอร์สี่ครับผมขี่คือเก่านี่แหละค่ำนี่แหละมื้อวานนี่แต่ว่าตอนขึ้นใหม่ๆยังสิคือดีแท้ล่ะ
บ่20 บาทเลยเอาของเขา40 บาท
เล็กน้อยกับอันนี้บ่
เล็กน้อยเอาวะเล็กน้อยเอาบ่เอา
จ้าพอดีตาพอดีพอดี
เอาพ่อใหญ่บุญผลาขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วไป
อ๋อบ่
ใจให้
เอาคือดีแท้อ๋อขอบคุณครับ ครับผมย่า
อ่ะ
ย่ามุณีนพรัตน์ใจให้ครับ พี่น้องนั่นน่ะพี่น้องสิได้เห็นยิ้มๆตามมื้อนี่เอา
อ่ะพี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง มาส่งหมากส่งผู้ยานะพี่ค่ะนะคะนะแบบพ่อย่านแล้วมานี่ เอา ตัวยาคักๆเด้อคนนี้เด้อ ถ้ามาขอโชคบ่อื่นให้รับโชคเด้อเอาจะถือ
ไม่เคยนั่งแต่เกิดอ่ะ
เออ เอามาน้ำไปถือ เอากระเป๋าให้ผัวเจ้า เออ สั้นละ แบ่งงานกันตัว เอา พี่น้องเอ้ยมันม่วน
โอ้นกเป็ดก็มี
มากคัก นี่หน่อยมากคัก
นกเป็ดยังคือตัวน้อยแต่
ไป
เป็ด
ไปกราบ ไปที่เขาเหล็กไงค่ะบวชเป็น จมมากค่ะ เป็นที่ค้นหา ศาสนา
โอ้งามหลายงามหลาย เงาขึ้นหนักแต่เนาะ
โอ้มือนี่เสียงเครื่องก็นิ่มเนาะ
ฮะ
เสียงเครื่องเรือขึ้นนิ่มแต่มือนี่
มันนี่เรือเอียงพี่น้องหนักครับ หนักข่อยว่าท่าน ไปก็อยู่ตรงกลางอยู่พี่น้อง
อันคนขับผู้มือว่านบ่ฮะผู้มือว่านเนาะผู้เก่าเนาะ
แม่น หนักกว่าเมื่อวาน
อันโทรศัพท์เอามานำอยู่นี่เนาะ
แม่น อย่าบอกว่าแบตหมดกับพ่อ เอา อย่าเอ้ยมาเอามากับผู้มาส่งเลยเด้อ มือให้รับทรัพย์นะพี่ยา คำเงินคำทองคำหมากคำพูมาหอดแล้ว
รถกว้างเนาะ
ก็อยากมาเนาะผมจะเอายาเมื่อเนาะ นี่ <laughs> ลูกเด็กหน่อยวันนี้
ระวังมือนะเด็กๆจะจับ
นั่นอย่าจับนะคะ
อันนี้เฮาดับเองเนาะเครื่องนี่เนาะ
ค่ะรับเอง
ครับผม
อย่าติง
อย่าติงอย่าติงอย่าติง
จะจับได้ไม่ต้องจับ
ครับ โอ้แน่นอนว่ะ นี่แหละข่อยมักฝีมือเจ้าขับเรือนี่แหละ สุดยอดเลย
นี่แหละค่ะ มาอีกแล้วเนี่ย โอ้ยยากินหอดกับมาดู
ลงลงลูกลงลงก่อน
คนเรื่องพวกนี่ตัวที่
แม่คือจะไปที่เหรียญมา
ขึ้นไปในทูบเพียบเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยมาอีกแล้วยายเอ้ย ย่านมาหิวหมากหิวปู มาส่งเอื้อนให้กินดารับ
แล้วเขาเจ้าจุดว่าคันได้ล่ะ เขาเจ้าจุดว่าคันได้หนึ่งทูบ
ฮะ
กุมหันเขาเจ้าจุด
อันย่าเมาให้ลูกนี่เด้อ
เอาเขาเจ้ามีจุดมีตัวเลขอยู่ต้นนั้นไหมขอมึงตัวเลขนั่นไหมเนาะ
เจ้าจุดว่าบ่มีนะครับเห็นบ่
มือว่านบ่มี
เมื่อวานนี่บ่มี
เออปล่อยให้เขาเจ้าจุดมันเขาเจ้าจุด
โอ้ย
มันได้หักแล้ว เอาไหมวะ
FC ว่าเจ๊จินดาเราอธิษฐานก็สิบ่มีอัน
เขย่าไหม
ก็สิบ่มีเลขว่าซั่น
ไม่ใช่เขย่าไหม
เขย่าได้ครับเขย่าได้
นี่พี่น้อง
ยิ้มมาเขย่าก่อนเลย เขย่าก่อนเลย ไม่ยินเขย่าก่อนเลย
อ่ะยายเอ้ยมีหดน้ำหวานน้ำ แดงมีหมากมีผู้ก่อน โอ้ยกินหดงาไหล กลับมาอีก งาน
ต่อกัน
อ่ะ
แล้วเขย่าไหม
จะได้ ฮะ
หน่อยคือเมื่อยจ้ะอ่ะมันก็ได้
ไป โอ้ มาขอสับหญ้าเด้อมื้อ อื่นมือเพิ่นเปิดสับ ให้ได้สับมื้ออื่น
ตามที่บุญผลาเห็นตอนนี้
เออ
ร่างแม่ย่า
เลข15
มุนีนพรัตน์ครับพี่น้อง วระทึก2/1วระทึก2/2คงจะจำกันได้เนาะพี่น้องมีอาการแล้วพี่น้อง กำมือ บ่ปกตินะครับพี่น้องครับผม เมืองไปน้ำกันเห็นไปน้ำกันนี่ละเนาะพี่น้องครับผม
อันนี้นะครับ ถ้าจะได้โชค
จะ ชื่อว่า
ช่วยนำทาง ก็สร้างเพิ่นทอน้อยา
มีคนให้กำลังใจค่ะ
กายาเพิ่นสาเด้อปู่เมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทาง บอกขอสร้างเวรกรรมต่อ ให้พอสำนีเด้อปู่เมื่อเขาบ่ยังอยู่ก็แยกกันคนละทาง
เขาก็บ่มาเป็นดาว
เคยอธิษฐานอิหยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่าง หากยากกับปู่ลูกตนอีนางก็ช่วยนำทางพาลูกไปพบคนดี
บ่เห็นค่ะมาเหมาให้แหน่เด้อค่ะมีคนซื้อแล้วก็
หากยากกับปู่ ลูกตนอีนางก็ช่วยนำทาง